สวัสดีครับ คลิปนี้นำเสนอสูตรหน่วยล่างนะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่ได้นำเสนอไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ลงสูตรให้นะครับ ก็จะมาลงสูตรให้ตามที่สัญญากันไว้นะครับ วิธีคิดสูตรที่1นะครับ ใช้หลักพันนะครับ1ครั้ง หลักร้อยหน้าครั้งที่1 1ครั้ง หลักสิบท้ายครั้งที่1 1ครั้ง หลักร้อยท้ายครั้งที่2 1ครั้งนะครับ บวกด้วย5คงที่นะครับ เป็นเด่นตัวที่1บวกเพิ่มอีก2เป็นเด่นตัวที่2บวกเพิ่มไปอีก1เป็นเด่นตัวที่3และบวกเพิ่มไปอีก2เป็นเด่นตัวที่4นะครับ1บวก2เป็น3 3บวก3เป็น6 6บวก6เป็น12 12บวก5คงที่นะครับเป็น17เด่นตัวที่1ได้7นะครับ7บวกเพิ่มไปอีก2เป็น9 9บวกอีก1เป็น10ใช้0 0บวกอีก2นะครับเป็น2สูตรที่1นะครับเราได้7902นะครับนี่นะครับ7902นะครับ ดูสูตรที่2ต่อเลยนะครับ สูตรที่2ใช้หลักแสน2ครั้งนะครับ บวกได้หลัก10บน1ครั้งบวกได้หลัก10ท้ายครั้งที่1 1ครั้ง บวกได้หลัก หน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้งและบวกได้หลักหน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งนะครับ บวกได้1คงที่เป็นเด่นตัวที่1แล้วบวกเพิ่มไปอีก3ครับเป็นเด่นตัวที่2บวกเพิ่มอีก3เป็นเด่นตัวที่2และบวกเพิ่มไปอีก1เป็นเด่นตัวที่4นะครับ0บวก0เป็น0 4บวก4เป็น8 1บวก1เป็น2นะครับ0บวก0เป็น0 0บวก3เป็น3 3บวก8เป็น11 11บวก2เป็น13 13บวก1เป็น14นะครับนอกจากเพราะหลักหน่วยคือเลข4 4บวกอีก3เป็น7นะครับ7บวกอีก3เป็น10ใช้0 0บวกอีก1เป็น1นะครับ สูตรที่2เราได้4701นะครับ ต่อไปนะครับ นี่นะครับ4701ตัวต่อสูตรที่3กันครับ สูตรที่3นะครับใช้หลักแสน1ครั้งหลักร้อย2ครั้งนะครับหลักสิบล่าง1ครั้งหน่วยล่าง1ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2 1ครั้งสิบท้ายครั้งที่1 1ครั้งนะครับบวกได้1คงที่เป็นเด่นตัวที่1บวกเพิ่มไปอีก1นะครับเป็นเด่นตัวที่2แล้วบวกอีก6เป็นเด่นตัวที่3แล้วบวกเพิ่มไปอีก1เป็นเด่นตัวที่4นะครับ9บวก9เป็น18ใช้8 0บวก8เป็น8 8บวก0เป็น8 8บวก7เป็น15 15บวก4เป็น19 19บวก3เป็น22 22บวก1คงที่เป็น23นะครับ เด่นตัวที่1ได้3 3บวกอีก1เป็น4 4บวกอีก6เป็น10ใช้0 0บวกอีก1เป็น1นะครับ สูตรที่3นะครับ3401นะครับ แคปสูตรกันไว้นะครับ สูตรที่3นะครับ3401นะครับ ก็จบแล้วนะครับวิธีการคำนวณสูตรหลักหน่วยล่าง3สูตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ